สัมภาษณ์กันเลย ชัดกว่าเพื่อนแหละเดี๋ยวให้รอดูไว้แถลงการชัดกว่าเพื่อน ชัดกว่าทุกพรรคอีก
แต่ยังอยู่ใช่ไหมพี่ ขอคำเดียวขอคำเดียวยังอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวผม
ชื่อต่อ
ให้พี่น้อยร่างคำแถลงแล้วเดี๋ยวแถลงชัดเจน
ชื่อต่อเนี่ยเราคือตามชื่อเลยไหมคะ
ผม ว่าชัดเจนมากกว่า
พี่ต่อนี่ตามชื่อเลยไหมต่อแล้วก็มีเขา
ที่ไหนๆแล้วกัน
มีมันมีตำแหน่งว่างอยู่เขาเพิ่มให้
ไม่ เอาพูดด้วยความสัตย์จริงเลยผมไม่เคยคุยต่อรองเรื่องตำแหน่งเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่มาคุยวันนี้ก็ให้ทุกคนแสดงความเห็นอย่างเต็มที่แล้วไม่มีครับผมต่อหน้ายังไงรับหลังอย่างนั้น
มันจะขัดแย้งเพิ่มเติมในพรรคไหมครับพี่ต่อไม่ได้
ไม่เคย ประชาธิปัตย์เคยขัดแย้งเหรอ
อืม
โอ้โหโทษทีอย่าถามอย่างนี้เพราะว่าผมไม่เคยถามไม่เคยตอบไม่
ขอโทษนะถ้าโอ๊ยใส่
กับมท2ครับ
เลขา
ยัง
เลขาค่ะ
ยัง โอเคโชคดีครับโชคดีครับพุทธ
พี่แล้วเราร่วมงี้เรากลัวไม่กลัวกระแสแล้วพี่
ก็ต้องว่าด้วยเหตุด้วยผลนะครับเพราะว่า แค่ คนไทยรู้ว่านายตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเซนไม่ใช่ทีมเดียวกันเขาก็ happy กันแล้ว ที่เหลือคนไทยต้องรักกันแล้วก็สู้ร่วมกันกันนี้
แต่ว่าตอนนี้กระแสส่วนหนึ่งพี่มองไงเพราะเขาเรียกร้องให้ท่านนายกลาออกอะค่ะ
ก็ต้องถามนายกครับ ในส่วนเราเป็นพรรคเล็กๆครับ
แต่ว่า เขาได้ถามมาว่าให้กระทรวงเพิ่มในส่วนของพรรค
ยังไม่ทราบเลยครับแต่ว่าตอนนี้เราอยากให้คนไทยกลับมารักกัน เราต้องมาสู้ด้วยกันตอนนี้ทหารกับรัฐบาลก็มาจับมือเพื่อเดินไปข้างหน้าแล้วครับ
มั่นใจไหมพี่ว่าเราจะเดินต่อไปได้ยาวแค่ไหนคะพี่
มั่นใจครับ มั่นใจครับต้องสร้างผลงานให้กับประชาชนครับ
ก็อันนี้ก็คือเป็นมติเอกฉันท์ใช่ไหมพี่
เอกฉันท์แล้วครับ
ว่าจะอยู่ต่อร่วม
ครับแต่ว่าเงื่อนไขต่างๆมอบให้หัวหน้าพรรคเป็นคนพูดคุย
โอเคค่ะ